พิธีสวดพระอภิธรรมศพคืนที่ 5 ของคุณพ่อพลโทยุทธนาสิริสุขะ คุณพ่อของสองนักแสดงเชอรี่เข็มอัปสรและปูเป้รามาวดี ที่ศาลา 12 วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะ โดยสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวี 4 ช่อง 3 เป็นเจ้าภาพนะคะ เมื่อคืนค่ะ
ค่ะ
มีผู้บริหารของช่อง 3 ค่ะ คุณสมรักณรงค์วิชัย คุณออนอุมา คุณวัลลิภา คุณปิ่นกมลมาลีนนท์
ค่ะ
แล้วก็ผู้จัดร่วมแสดงความเสียใจนะคะ เมื่อสักครู่นี้ที่เราได้เห็นภาพก็คือจะมีเจ้าหน้าที่คอยวัดไข้
เออ
มีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็หน้ากากอนามัย
ค่ะ
มอบให้กับผู้ไปร่วมงานด้วยค่ะ
ค่ะ
ครับผม
คุณพ่อพลโทยุทธนาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งกระดูกสิริอายุ 73 ปีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งทั้งพี่เชอรี่แล้วก็พี่ปูเป้ก็บอกว่าคุณพ่อเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งเรื่องระเบียบวินัยความรับผิดชอบ แล้วก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังทุกความสำเร็จค่ะ แล้วก็ภูมิใจในตัวคุณพ่อในวีรกรรมทหารอันกล้าหาญนะคะ โดยพิธีสวดพระอภิธรรมศพคุณพ่อพลโทยุทธนาสิริสุขะ ที่ศาลา 12 วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน จะมีจนถึงวันนี้ค่ะ วันพฤหัสที่ 19 มีนาคม เวลา 6 โมงครึ่งนะคะ และจะบรรจุศพในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันศุกร์ที่ 20 มีนาคม เพื่อรอขอพระราชทานเพลิงศพต่อไปค่ะ
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผม